พี่น้องชาวราศีกรกฎครับ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ ค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขปัญหาทีละจุดทีละจุดโอกาสจะยิ่งใหญ่สมหวัง หมดหนี้หมดสิน มั่งคั่งร่ำรวยเปิดกว้างขึ้นนะครับ ส่งท้ายปีแบบสุดยอดมากครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกรกฎในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ ส่งท้ายปีนี้จะมีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจ มีเรื่องราวของดวง แนวโน้มทิศทางอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเจาะกันทีละเรื่องนะครับ เรื่องงานเงินความรักอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตนะครับ ก็เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสจะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้เลือกสรรกลั่นกรอง เอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ อะไรที่เป็นข้อเตือนใจ เราก็ควรระวังบ้างคงจะไม่เสียหายอะไรนักนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกรกฎก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนเข้าไปดูดวงกันนะครับ ก็ฝากสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ สิ่งที่ดีนะครับ เพื่อตัวท่านเองหรือไม่ก็จะเป็นของฝากคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ หรือว่าใครก็ที่เราควรจะมอบเป็นของขวัญก็เข้าไปดูกันได้นะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโอกาสต่างๆเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องของการงานนะครับ เส้นทางชีวิตการงานจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นเด็กถือถ้วยนะครับ มีช่วงเวลาของการสร้างบรรยากาศที่ดีๆนะครับ ในเรื่องของการงานการพบปะกับผู้คน การเจรจาการตกลงการทำสัญญาการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะ รวมทั้งกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันจำนวนมากด้วยนะครับ เป็นช่วงเวลาของการที่ท่านจะเริ่มต้นคำว่าฉลองนะครับ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ เปิดแนวทางชีวิตใหม่ๆนะครับ ลูกน้องลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมในการสร้างสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นสี่เหรียญนะครับการบริหารการจัดการนะครับควรวางแผนดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการจับจ่ายใช้สอยคือในช่วงเดือนธันวาคมนะครับอาจจะมีรายจ่ายมีอะไรเข้ามาอีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นจะลงทุนจะจัดการบริหารอย่างไรนะครับควรจะรอบคอบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าหวือหวาจนเกินไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นโมนนะครับอาจจะมีบางช่วงบางเวลานะครับ รู้สึกว่าสับสนกับทางเดินชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะครับท่านต้องดูตรงจุดนี้ให้ได้ว่าท่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่จิตใจมันห่อเหี่ยวหมดหวังหรือไม่นะครับใครที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้นานๆก็พยายามนะครับออกมาจากจุดนั้นให้ได้เพราะว่าเส้นทางเดินของท่านยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงยังมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานรออยู่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือการติดต่อการเจรจาการทำธุรกิจนะครับก็จะมีโอกาสดีขึ้นการสื่อสารการตกลงการทำสัญญาใหม่ๆก็จะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเงินนะครับก็จะทำให้ ความเป็นอยู่การเงินของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับพื้นฐานหลักๆมาจากการเจรจาการตกลงการสื่อสารถึงกันและการเข้าใจและก็เริ่มต้นได้ดีครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสตาร์นะครับเส้นทางการเงินจะดีขึ้นรวมทั้งภาพรวมของชีวิตนะครับการงานการดำเนินชีวิตด้วยนะครับคืออะไรที่ไม่ดีก็จะเริ่มมีโอกาสในการที่จะคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหาได้เส้นทางการเงินก็จะดีขึ้นมีเงินไหลเข้ามานะครับจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบายขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นราชาถ้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับจิตใจสับสนเหนื่อยหน่ายในบางช่วงบางเวลานะครับไม่ว่าจะเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของการดำเนินชีวิตบางทีนะครับทรัพย์สินรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลาอารมณ์นะครับสำคัญนะครับเงินทองเท่าไหร่ก็บางทีก็ทำให้เราสบายใจไม่ได้นั่นก็เป็นเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับท่านก็ต้องแยกแยะจุดนี้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3คือ เรื่องของความรักนะครับ เส้นทางความรักเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ1ถ้วยนะครับ บรรยากาศความรักดีขึ้นนะครับ มีความเข้าใจ มีความรู้สึกที่ดีๆนะครับ ไม่ว่ากำลังอยากจะมีความรักรอคอยคนรักนะครับ ก็จะมีช่วงเวลาของความสมหวังได้พบเจอกันนะครับ มีเส้นทางความรักที่ราบรื่นดีขึ้นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปด้วยบางคนรอความรักมาทั้งปี สมหวังในเดือนนี้นะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่2เป็นราชินี เหรียญนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีความสมหวังนะครับ สมหวังดีเยี่ยมโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรี ชาวราศีกรกฎนะครับ งานเด่นนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพได้มั่นคงขึ้น ทรัพย์สินรายได้ดีเยี่ยมรับเงินจำนวนมากๆนะครับ แล้วก็ความรักลงตัวสมบูรณ์ ครอบครัวอบอุ่นดีมากๆนะครับ คือมั่งคั่งร่ำรวยเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นสุดยอดของชีวิตในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่3เป็น2เหรียญนะครับ อยู่ในช่วงเวลาของการจัดการบริหารนะครับ ทุกอย่างให้เดินหน้าต่อไป ทั้งการเงินด้วยนะครับ จะเกิดความสมดุลทั้งรายรับรายจ่ายเงินคล่องนะครับ อันนี้เป็นช่วงเวลาของการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นครับ ประการต่อมานะครับ มาดูเรื่องที่4คือ เรื่องของอุปสรรค เรื่องปัญหา เรื่องของการคลี่คลายปัญหาจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับ เป็น5เหรียญนะครับ นี้เป็นเรื่องของสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ เส้นทางการเงินนะครับ มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังบริหารการเงินด้วยความรอบคอบนะครับ ไม่ว่าจะได้มาเยอะเท่าไหร่ ก็ต้องจัดสรรบริหารดีๆนะครับ เพราะว่าบางช่วงท่านอาจจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก อาจจะอยู่นอกเหนือแผนการของการเงินท่านด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่2นะครับ ในเส้นทางการแก้ไขปัญหาเป็นเส้นทางของการเงินที่ดีขึ้นนะครับ1เหรียญการเงินก็จะมีสภาพที่มีความคล่องตัวมีเงินเข้านะครับ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้รับเงินนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นผลประกอบการกำไรโบนัสค่าคอมมิชชั่นต่างๆ เหล่านี้นะครับ ค่าตอบแทนดีขึ้น มีโอกาสได้เงินจำนวนมากด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับ ในเส้นทางของชีวิตและการแก้ไขปัญหานะครับ เป็นเดอะซันเส้นทางชีวิตชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะเด่นนะครับ ท่านจะผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหานะครับ เรื่องของการงานก็จะมีโอกาสดีๆ ได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นนะครับ มีชื่อเสียงอำนาจบารมี แล้วทำงานส่วนตัวก็จะได้รับงานสำคัญสำคัญเจรจาตกลงการงานที่ดีขึ้นนั่นคือความมั่นคงสำหรับคนที่เจอมรสุมเจอปัญหาเจอสถานการณ์วิกฤตนะครับท่านก็จะพลิกสถานการณ์ได้มีโอกาสเติบโตมั่นคงรุ่งเรืองในช่วงท้ายปีนี้นะครับสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 นะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเป็น 6 ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เจออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคของเรื่องการงานนะครับท่านก็มีโอกาสดีในการเปลี่ยนแปลงงานรองงานก็จะได้งานทำเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานแล้วดีขึ้นนะครับใครที่ อยากจะเดินทางเกี่ยวกับการทำงานก็จะมีโอกาสนะครับบางทีย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่นะครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านก็จะมีโอกาสถึงบรรลุเป้าหมายได้นะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับบางคนมีปัญหาการเงินเงินฝืดเคืองมาก่อนหน้านี้นะครับก็ช่วงนี้นะครับเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีโอกาสแก้ไขปัญหาของการเงินได้รับเงินเข้ามา บริหารจัดการนะครับก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นอย่างมากๆด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องความรักที่อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้นะครับท่านก็มีโอกาสที่ดีในการที่จะปรับความเข้าใจกันเนี่ย แล้วก็คนที่อกหักนะครับก็มีโอกาสที่ดีในการที่จะ มีคนเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็มีช่วงเวลาของการรักษาฟื้นฟูสุขภาพดีขึ้นนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของการงานนะครับมีช่วงเวลาของการ เปลี่ยนแปลงที่น่าจับตานะครับมีโอกาสได้รับงานใหม่มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นมีความสำเร็จที่น่าพอใจและมีการพบปะกับผู้คนมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามางานเลี้ยงงานฉลองเยอะแยะไปหมดนะครับเรื่องของการเงินนะครับจะมีการ ดูแลนะครับพูดคุยเจรจาตกลงนะครับค้าขายหรือไม่สรุปงานนะครับสรุปงานแล้วก็มีรายได้เข้ามาตลอดนะครับการที่ท่านจะมีพื้นฐานที่ดีๆทำให้ทรัพย์สินรายได้ของท่านดีขึ้นเส้นทางการเงินก็จะเปิดกว้างขึ้นมานะครับมีเงินเข้ามาตลอดแล้วก็เรื่องความรักก็มีแนวโน้มจะดีมากๆด้วยนะครับครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันมีความรักนะครับและก็ที่สำคัญนะครับมีความมั่นคงที่ดีมากในเรื่องของการเงินนะครับชีวิตจะโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาคนที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้ก็จะแก้ไขได้ไม่ว่าปัญหาการงานการเงินความรักหรือเรื่องสุขภาพนะครับรุ่งเรืองสดใสมั่นคงต่อจากนี้ไปนะครับเป็นช่วงทรงเวลา ที่ท่านจะส่งท้ายปีนะครับด้วยคำว่าสำเร็จสมหวังยิ่งใหญ่ มั่นคงและก็ร่ำรวยนะครับมีความรักที่ดีมากสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 มา พอสมควรนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะอาจจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านนะครับก็ฝากกันไว้นะครับดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเรื่องช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับส่งท้ายปีนี้ในเดือนธันวาคมด้วยคำว่าสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับจะเดินทางออกต่างจังหวัดฉลองปีใหม่ที่ไหนก็ตามนะครับขอให้เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงสมหวังและก็ปลอดภัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ